ลำดับเลขคณิตคือลำดับที่มีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวกหนึ่งลบด้วยพจน์ที่ n และผลลัพธ์ได้ตัวเลขที่เป็นค่าคงที่ที่เท่ากันทุกกรณี ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยครับ จงหาสี่พจน์เลขของลำดับเลขคณิต ตัวอย่างที่หนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับห้า d เท่ากับสาม ต่อไปก็หา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับห้า เอ สอง เท่ากับห้าบวกสามเท่ากับแปด ต่อไปก็หา เอ สาม เอ สาม เท่ากับ ก็จะนำแปดจาก เอ สอง มาบวกกับสาม เท่ากับสิบเอ็ด เอ สี่ เท่ากับสิบเอ็ดบวกสามเท่ากับสิบสี่ จากนั้นเราก็จะเอามาเรียงลำดับกันนะครับ ก็จะได้ห้า แปด สิบเอ็ด สิบสี่
ตัวอย่างที่สอง a หนึ่งเท่ากับลบห้า d เท่ากับสอง a หนึ่งเท่ากับลบห้า a สองเท่ากับลบห้าบวกสองจะเท่ากับลบสาม a สามเท่ากับลบสามที่มาจาก a สองบวกด้วยสองเท่ากับลบหนึ่ง a สี่เท่ากับลบหนึ่งบวกสองจะเท่ากับหนึ่งนำมาเรียงเป็นลำลำดับเลขก็จะเป็นลบห้าลบสามลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งค่ะ
พวกเราก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ แล้ว อี พี หน้ามาพบกันใหม่ ขอบคุณครับ